วันนี้วันพุธที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทาง Facebook ของสโมสรราพิดบูคาเรสต์จะต้องลุกเป็นไฟนะคะทุกคน ย้ำว่าจะต้องลุกเป็นไฟ แอดมาย้ำจนนาทีสุดท้ายเลยนะคะ เพื่อไม่ให้แฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยพลาด เพราะครั้งนี้ทางสโมสรถ่ายทอดทาง Facebook ก็คือแฟนๆวอลเลย์บอลทั่วไทยทั่วโลกสามารถดูกัปตันผู้พรพรรณเกิดปราชญ์รวมไปถึงเพื่อนร่วมทีมของสโมสรราพิดบูคาเรสต์ได้แบบจุใจไม่มีข้อจำกัดใดๆทั้งสิ้นแล้วแบบนี้จะไม่ให้ลุกเป็นไฟได้อย่างไรคะ ขอพูดถึงสิ่งที่น่าเสียดายนะคะ ของการไปอยู่ในราพิดบูคาเรสต์ของกัปตันผู้พรพรรณเกิดปราชญ์ของเรานะ นั่นก็คือเจนนิเฟอร์ครอสกัปตันทีมแคนาดาที่กัปตันผู้พรพรรณเกิดปราชญ์ไปทำท่าเด้งเป้าและยิงปืนใส่เขาได้ย้ายทีมกลับไปทีมเก่าเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆเลยนะคะสำหรับแอดและแฟนๆวอลเลย์บอลบางส่วน อุตส่าห์จะได้มาเจอกันเคลียร์ใจกันยาวๆว่าทำไมถึงไปเด้งเป้าไปยิงปืนใส่กัน โห แป๊บเดียวก็ย้ายกลับไปทีมเดิมซะและเจนนิเฟอร์ครอสหรือว่าพี่เจนนิเฟอร์ครอสกัปตันทีมแคนาดากลัวปืนของพรพรรณ <laughs> ไว้เจอกันในเวทีระดับโลกอีกทีนึงก็ได้ค่ะย้ำนะคะ วันนี้กัปตันผู้พรพรรณเกิดปราชญ์สังกัดสโมสรราพิดบูคาเรสต์จะแข่งพบกับ เอ เจ เอ็ม เอฟ ซี ปอร์โต ครั้งนี้ราพิดบูคาเรสต์ในโรมาเนียเป็นเจ้าภาพหรือว่าเจ้าบ้าน เอ เจ เอ็ม เอฟ ซี ปอร์โตมาเยือนนะคะ อย่างน้อยเจ้าบ้านต้องได้เปรียบกว่าผู้มาเยือนอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ากองเชียร์ทางเจ้าบ้านก็จะล้นหลามเต็มสนามนะคะ เพราะทาง เอ เจ เอ็ม เอฟ ซี ปอร์โตนะคะ มาจากโปรตุเกสมาเยือนโรมาเนีย ผลการแพ้ชนะครั้งนี้ทางสโมสรราพิดบูคาเรสต์จากโรมาเนียจึงได้เปรียบ ถ้าชนะเราได้เข้ารอบ final แปด ทีมทันทีนะคะ ยังไงก็ได้เปรียบค่ะ ทั้งการเป็นเจ้าบ้าน และการที่ชนะได้เข้ารอบทันที นี่ค่ะ คือสิ่งที่วันนี้ราพิดบูคาเรสต์น่าจะทำเต็มที่น่าจะทำสุดฝีมือเลยค่ะ และหลังจากนี้นะคะ เมื่อเข้ารอบ final แปด ทีมของรายการในทวีปยุโรป ซี อี วี European Challenge Cup แล้วนะคะ ก็จะมีการแข่งของลีกโรมาเนียมาแล้วค่ะ มันเริ่มติดต่อกันมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทั้งสองรายการนี้ แง่ดีของการแข่งติดต่อกันนะคะ ทั้งลีกในโรมาเนียเอง หรือว่าการแข่งขัน ซี อี วี European Challenge Cup นั่นก็คือทำให้พรพรรณเกิดปราชญ์ได้เข้าขาได้จ่ายบอลกับเพื่อนๆร่วมทีมได้มากขึ้นนะคะ นัดนี้นะคะในวันนี้วันพุธที่ สิบแปด มกราคม สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า ทางสโมสรจะพบกับ เอ เจ เอ็ม เอฟ ซี ปอร์โตนะคะ นัดที่แล้วรับผิดบูคาเรสต์แพ้ไปอย่างเฉียดฉิวค่ะ แพ้ให้กับ เอ เจ เอ็ม เอฟ ซี ปอร์โตไป สองต่อสาม เซต แข่งกันถึง ห้า เซตเลยนะคะ นัดนี้ต้องชนะสถานเดียวนะคะ ถึงจะเข้ารอบ แปด ทีม final บอลแรกของรับผิดบูคาเรสต์ต้องรับให้เป๊ะ ให้แม่น ให้ดี ให้มั่นคง ตัวบุกของรับผิดบูคาเรสต์ต้องตีให้เฉียบให้เด็ดขาดมากขึ้น และวันนี้จะได้รับชัยชนะค่ะ มาค่ะ มาสรุปกันนะคะ วันนี้วันพุธที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แฟนๆวอลเลย์บอลท่านไหนว่างนะคะ อย่าลืมรอเชียร์กัปตันผู้พรพรรณ เกิดปราชญ์ นัดสำคัญระหว่างรับผิดบูคาเรสต์กับ เอ เจ เอ็ม เอฟ ซี ปอร์โต ถ้าใครชนะเข้ารอบ final แปด ทีมของรายการในทวีปยุโรป ซี อี วี European Challenge ครับทันทีนะคะ ข้อดีคือทางสโมสรรับผิดบูคาเรสต์ถ่ายทอดสดผ่าน Facebook ของสโมสรนะคะวอลเล่รับผิด แฟนๆวอลเลย์บอลทั่วไทยและทั่วโลกสามารถรับชมได้จุใจเลย แต่มุมกล้องอาจจะไม่เป็นใจเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้ดูค่ะ สี่ทุ่มตรงคืนนี้นะคะ เปิด Facebook ของสโมสรวอลเล่รับผิดนะคะ ห้ามหลับห้ามนอน ดูให้จบนะคะ เพราะวันนี้จะจบไว รับผิดบูคาเรสต์อาจจะชนะ เอ เจ เอ็ม เอฟ ซี ปอร์โต สามต่อศูนย์ เซตก็ได้ค่ะ ถ้าแฟนๆวอลเลย์บอลไม่หวังไปกับนักกีฬาว่าจะชนะ แล้วนักกีฬาจะมีแรงกายแรงใจในการสู้กับแมตช์ในครั้งนี้ได้อย่างไรล่ะคะ เราต้องหวังรอชม รอเชียร์ ส่งกำลังใจให้กับตันผู้พรพรรณ เกิดปราชญ์ของเรานะคะ ถ้ามีอะไรคืบหน้าแอดจะรีบนำมาให้ทุกคนทราบ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทย ในการลุยลีกต่างประเทศด้วยค่ะ